สดชื่นฟินจัด เจ็ด วันติดๆเมื่อวานนี้นะครับโอ้โหบอกได้คำเดียวว่าในครอบครัวนะครับคอลเลคชันตัว B นะครับแล้วก็คอลเลคชันสามนะครับที่วางไว้ให้นะครับก็ฟินจัดๆกันไปอีกแล้วนะครับในครอบครัวก็สดชื่นกันมา เจ็ด วันติดๆแล้วนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นตัว V และคอลเลคชันสามถึง สาม ทางเลือกด้วยกันนะครับใครที่ตามและอยู่ในครอบครัวนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสดชื่นฟินๆกันไปเลยและใครนะครับที่อยากฟินๆแบบนี้นะครับที่ให้มากกว่าและนอกเหนือจากตัวหน้าช่องเนี่ยนะครับก็ตามเจอกับผมได้ในครอบครัวนะครับง่ายๆไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยจะเจอกับคำอธิบายอยู่ลองอ่านดูสักนิดครับแล้วจะเจอประตูสู่ทางเข้าครอบครัวรับรองเลยครับว่าในครอบครัวสดชื่นฟินๆอย่างแน่นอนตามมาเจอกันได้ครับส่วนทัศนะหน้าช่องนะครับที่หยิบยกมาให้เมื่อวานนี้นะครับก็กราบขออภัยด้วยนะครับนะพลาดไปนะครับกราบขออภัยด้วยจริงๆวันนี้ขอมาแก้ตัวและจัดให้ใหม่แล้วกันนะครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็หน้าช่องสามคู่ที่หยิบยกมาให้นะครับก็เพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับสำหรับคู่แรกนะครับก็มองไปที่คู่ของเจนัวนะครับพบกับทางด้านของอูดิเนเซ่ครับสำหรับคู่นี้นะครับผมขอแนะนำให้มองไปที่อูดิเนเซ่กันได้เลยครับต้องบอกได้เลยว่าทางด้านของเจนัวนะครับในเรื่องของความได้เปรียบแน่นอนว่าวันนี้พวกเขาได้เปรียบอย่างแน่นอนครับคือการได้เล่นในบ้านของพวกเขาเองแต่ทว่านะครับในเรื่องของกระแสวันนี้นะครับทางด้านของเจนัวยังไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่บวกกับในเรื่องของฟอร์มเองนะครับก็คู่นี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างสูสีกันมากๆแต่ว่าทางด้านของอูดิเนเซ่นะครับต้องบอกได้เลยว่าสถิติของพวกเขานั้นดีมากๆเลยนะครับในการรับบทเป็นทีมเยือนเนี่ยนะครับต่อให้จะเสมอหรือแพ้นะครับพวกเขาก็สามารถป้องกันกำแพงได้ค่อนข้างดีมากๆแล้ววันนี้มาเจอกับเจนัวซึ่งทางด้านของเจนัวเองนะครับก็มีฟอร์มที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับไม่ได้แตกต่างกันอะไรมากมายเลยนะครับได้เปรียบอยู่อย่างเดียวการได้เล่นในบ้านเนี่ยนะครับผมมองว่าวันนี้อูดิเนเซ่มีโอกาสที่จะบุกมายันเสมอได้และในเรื่องของสภาพความพร้อมเองนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าทางด้านของอูดิเนเซ่ก็มีสภาพความพร้อมที่ค่อนข้างดีมากอยู่เหมือนกันก็เลยมองว่าวันนี้อูดิเนเซ่ยังไงก็บุกมาไม่แพ้อย่างแน่นอนครับเผลอๆอาจจะมีสไปเอาชนะก็เป็นได้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับจัดหนักจัดเต็มอูดิเนเซ่จัดไปครับมาต่อคู่ที่สองกันเลยนะครับลาโยบาเยกาโน่นะครับพบกับทางด้านของเอสปันยอนสำหรับคู่นี้ครับผมมองไว้อยู่สองทางเลือกนะครับทางเลือกแรกเนี่ยคือมองทางด้านของลาโยบาเยกาโน่ส่วนทางเลือกที่สองนะครับคือมองในเรื่องของสูงแต่ถ้าต้องให้เรื่องจริงผมคิดว่าสูงดูจะน่าสนใจมากกว่านะครับถึงแม้ว่าทางด้านของเอสปันยอนนะครับจะอยู่ในอันดับตารางคะแนนที่ไม่ค่อยดีก็จริงนะครับแต่ทว่าในเรื่องของศูนย์หน้าก็คาดหวังในเรื่องของการผลิตสกอร์ได้และกระแสวันนี้ต้องบอกได้เลยว่าทางด้านของเอสปันยอนเนี่ยนะครับก็มีกระแสนะครับที่มีเกณฑ์ที่จะสามารถทำประตูใส่ทางด้านของลาโยบาเยกาโน่ได้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งในเรื่องของสูงนะครับวันนี้มันก็มีกระแสที่ค่อนข้างน่าสนใจและน่าจับต้องด้วยบวกกับสถิติ Head to Head คู่นี้ที่เคยเจอกันมานะครับเจอกันทีไรนะครับก็มักจะมีประตูเกิดขึ้นให้เห็นอยู่ตลอดทุกนัดเลยนะครับผมจึงมองว่าวันนี้ทั้งคู่กลับมาเจอกันและกระแสสูงน่าสนใจแบบนี้โอกาสที่เกมจะเปิดแลกกันใน เก้าสิบ นาทีเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่ค่อนข้างสูงมากๆเพราะฉะนั้นแล้วครับจัดไปที่สูงเต็มเวลาได้เลยครับไม่ว่าใครจะเก็บชัยชนะไปได้แต่ยังไงสามลูกต้องมีเห็นอย่างแน่นอนจัดไปที่สูงเต็มเวลาครับมาต่อคู่ที่สามกันเลยนะครับเซนต์แพทริกนะครับพบกับทางด้านของเชลบอลสำหรับคู่นี้ครับ หัวตารางเจอกันแบบนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างสูสีอย่างแน่นอนนะครับแต่ทว่าครับวันนี้เซนต์แพทริกน่าสนใจมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกำแพงที่เปิดมา แล้วก็ในเรื่องของกระแสภายในนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับทางด้านของเชลบอลแล้วเซนต์แพทริกน่าไปมากๆเลยแถมวันนี้ก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วย บวกกับในเรื่องสภาพความพร้อมเองนะครับทางด้านของเซนต์แพทริกนะครับก็ถือว่ามีสภาพความพร้อมที่ค่อนข้างดีกว่าทางด้านของเชลบอลอยู่พอสมควรและสถิติ head to head เคยเจอกันมานะครับทางด้านของเชลบอลเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างดูเหมือนจะแพ้ทางให้กับทางด้านของเซนต์แพทริกอย่างเห็นได้ชัดเจน ผมจึงมองว่านะครับด้วยความที่เซนต์แพทริกเองวันนี้ได้เล่นในบ้านนะครับมีกระแสค่อนข้างดีนะครับบวกกับสภาพความพร้อมก็ดีกว่าเนี่ยผมมองว่ายังไงวันนี้ทางด้านของเซนต์แพทริกน่าจะเอาชนะได้อย่างแน่นอน จัดหนักจัดเต็มไปเซนต์แพทริกไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับจัดไป และนี่นะครับก็คือทัศนะหน้าช่องนะครับที่หยิบยกมาให้แยกเน้นกันในวันนี้ใครชอบก็ตามมาแล้วกัน ส่วนใครนะครับอยากได้มากกว่านี้นอกเหนือจากนี้เดี๋ยวตามเจอกับผมได้ในครอบครัวนะครับง่ายๆไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยจะเจอกับคำอธิบายอยู่ลองอ่านดูสักนิดครับแล้วจะเจอประตูสู่ทางเข้าครอบครัวรับรองเลยครับว่าในครอบครัวสดชื่นฟินๆอย่างแน่นอนตามเจอกันได้ครับยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ